เดี๋ยวเรามารีวิวคีมตัดลวด อันนี้ยี่ห้ออะไรนะ
ไม่มียี่ห้อ
ร้าน 20 บาท กับ อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็น ของ Knipex อันนี้รุ่นใหม่แล้วมีคลิป สำหรับ คล้องหูทำงานที่สูง อันนี้ของที่ อันนี้รุ่นนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้านะ ทนกระแสได้ 1,000 โวลต์ เรามาลองตัดให้ดู อันนี้เราลองตัดให้ดูนะดีไม่ดีเราก็อยากจะให้ดูเฉยๆ อันนี้คีมบ้านๆ กดสองมือสองมือเลย เอ้ย นั่นละ Knipex รุ่น ที่ใช้เกี่ยวกับไฟฟ้า เอานะครับ1 2 3มือเดียวนะครับ เก็บเลย เจ๋ว เรามาลองตัดสกรู อันนี้ Knipex เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมลองตัดให้พี่น้องดูก่อนนะ ตัดมือเดียวนะพี่น้องนะ ตัดแล้วเดี๋ยวจับไว้เดี๋ยวมันจะกระเด็นไง
อืม
นี่พี่ล้อม ตัดแล้วนะ
ครับ
พี่ล้อมลองตัดดิ
ไม่ตัดไม่ขาดหรอก
เราก็พูดไปงั้นแหละอ่ะลองดิ เอานะ
โอ้
โอเค
ไม่ขาด
ไม่ขาดพอแข็งปุ๊บเอาพี่ล้อมออกแล้ว
แข็งปก ครับ
เดี๋ยวมันกระเด็น โอ้
อืม
ก็อย่าไปบอกราคาแม่บ้านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องในช่องมันสวนด้วยนะครับ